ตรัง ดินแดนมหัศจรรย์ความงดงามจากขุนเขาจรดทะเล ตรัง จังหวัดหนึ่งในภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน เป็นเมืองที่มีเสน่ห์ชวนให้ผู้คนหลงใหลกับความงดงามที่ธรรมชาติบรรจงแต่งแต้มทั้งป่าเขาที่สมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด ถ้ำที่ละลานตาด้วยหินงอกหินย้อย น้ำตกที่ไหลรินจากขุนเขาเกิดเป็นสายน้ำอันฉ่ำเย็น อีกทั้งเป็นดินแดนที่ติดทะเลทางฝั่งอันดามันทอดเป็นแนวยาว จึงมีหาดทรายขาวสะอาดและเกาะแก่งแหล่งปะการังที่สวยงามมากมาย และยังมีกลิ่นอายของวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมที่สืบทอดกันมานับร้อยปี การเดินทางสู่จังหวัดตรังมีความสะดวกทั้งทางรถยนต์ รถไฟ เครื่องบิน และเส้นทางคมนาคม เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวทางทะเล จากการที่จังหวัดตรังอยู่ติดชายฝั่งทะเลทำให้มีเกาะแก่งและหาดทรายที่สวยงามตลอดแนว อีกทั้งโลกใต้ทะเลบริเวณเกาะต่างๆในท้องทะเลตรังยังคงมีความสมบูรณ์และสวยงามไม่แพ้จังหวัดอื่นๆ การเดินทางเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลในจังหวัดตรังจากท่าเรือปากเมงหรือท่าเรือเจ้าไหมใช้เวลาไม่เกิน 40 นาที ท่านจะได้พบกับเกาะมุก มีถ้ำมรกต ถ้ำกลางทะเลที่เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ภายในถ้ำเป็นหาดทรายเล็กๆรายล้อมด้วยพันไม้ต่างๆ และผาหินที่สูงชัน สามารถมองทะลุเห็นแผ่นฟ้าปกคลุมอยู่เบื้องบน การเข้าชมภายในถ้ำจะต้องลอยตัวผ่านโพรงถ้ำเล็กๆ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มอรรถรสและเสน่ห์ในการท่องเที่ยว เกาะแห่งนี้ยังมีที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวอีกด้วย ถัดจากถ้ำมรกตมีแหล่งดำน้ำดูปะการังที่จัดเป็นเส้นทางท่องเที่ยวกลุ่มเดียวกัน คือเกาะเชือก เกาะม้า เกาะแหวน ความสวยงามของโลกใต้ทะเลที่นี่ นอกจากท่านจะได้พบกับปะการังแข็งชนิดต่างๆแล้ว ยังมีดอกไม้ทะเลหลากสีให้ชื่นชม ซึ่งโดยปกติจะพบเห็นด้วยการดำน้ำลึกแบบสกูบ้า เกาะกระดาน ที่นี่น้ำใสสะอาดจนสามารถมองเห็นปะการังน้ำตื้นที่ทอดตัวเป็นแนวยาวและคงความสมบูรณ์ได้อย่างชัดเจน อีกทั้งมีหาดทรายขาวละเอียดเหมาะสำหรับการพักผ่อนและอาบแดด เกาะกระดานจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งและมีที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวหลายแห่ง สำหรับกลุ่มที่จัดเป็นกลุ่มท่องเที่ยวเดียวกันอีกเส้นทางหนึ่งได้แก่เกาะสุกร เกาะเพตรา เกาะตะเกียง เกาะเหลาเหลียง ซึ่งเป็นกลุ่มเกาะทางตอนใต้ติดกับจังหวัดสตูลสามารถลงเรือได้ที่ท่าเรือตะเซะ เกาะสุกรเป็นเกาะที่มีชุมชนใหญ่อาศัยอยู่ มีที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวหลายแห่งให้บริการ และถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางสำหรับการท่องเที่ยวทางทะเลแถบนี้ เกาะเพตรา เกาะตะเกียง เกาะเหลาเหลียง แหล่งดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นและน้ำลึก นอกจากนี้ที่เกาะเหลาเหลียงยังมีกิจกรรมปีนผาอีกด้วย นอกจากเกาะต่างๆที่เป็นแหล่งดำน้ำดูปะการัง จังหวัดตรังยังมีแหล่งดูนกที่เกาะลิบง มีทั้งนกประจำถิ่นและนกที่อพยพ จำพวกนกหัวโตกินปู นกกระสาคอดำ นกกระเต็นใหญ่ และนกนางนวล อีกทั้งเกาะลิบงยังเป็นถิ่นอาศัยของพยูน สัตว์ทะเลชนิดหนึ่งที่เลี้ยงลูกด้วยนม กิจกรรมการท่องเที่ยวทางทะเลอีกกิจกรรมหนึ่งที่สนุกสนานรอคอยให้ท่านได้สัมผัส คือการล่องแคนู เส้นทางถ้ำเจ้าไหม คลองจระเข้ขาว ชมป่าโกงกาง และชมถ้ำเจ้าไหม ถ้ำเจ้าคุณ บริเวณเขาโต๊ะแนะใกล้หมู่บ้านเจ้าไหม สำหรับท่านที่ชื่นชอบกับการพักผ่อนแบบสบายๆบริเวณชายหาด จังหวัดตรังยังมีหาดทรายเรียงรายตามแนวชายฝั่งทะเลจากทิศเหนือจรดทิศใต้ ตั้งแต่หาดราชมงคล หาดปากเมง หาดฉางหลาง หาดหยงหลิง หาดสั้น หาดยาว หาดเจ้าไหม หาดสำราญ สิ้นสุดที่แหลมยงสตา เป็นชายหาดที่มีความสงบและร่มรื่นไปด้วยทิวสนทะเล เหมาะสำหรับการพักผ่อน หากต้องการรับประทานอาหารทะเลสดๆ คล้าเคล้าเสียงคลื่นลม ก็ต้องที่หาดปากเมง ตรังยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางบกที่น่าสนใจอีกมากมาย เริ่มจากการผจญภัยที่ถ้ำเลเขากอบ เป็นถ้ำที่มีธารน้ำไหลผ่าน การเข้าชมความงดงามของหินงอกหินย้อยภายในถ้ำจะต้องนั่งเรือลัดเลาะลำธารและลอดใต้ภูเขาสลับกับการเดินชมถ้ำแห่งนี้ยังจะสร้างความตื่นเต้นและประทับใจไม่รู้ลืม โดยจะต้องนอนราบขนาบไปกับตัวเรือและลอดผ่านเพดานถ้ำส่วนที่ต่ำที่สุด ซึ่งกล่าวกันว่าเสมือนลอดท้องมังกร สัมผัสและเรียนรู้ธรรมชาติแห่งผืนป่าใกล้เมือง กับสะพานศึกษาเรือนยอดไม้แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย และเส้นทางการศึกษาธรรมชาติอีกหลายเส้นทางที่สวนพฤกษศาสตร์สากลภาคใต้หรือทุ่งค่าย เพลิดเพลินกับความเย็นฉ่ำแห่งสายน้ำที่น้ำตกกระช่อง น้ำตกสายรุ้ง น้ำตกไพรสวรรค์ น้ำตกลำปลอก น้ำตกโตนเตะ น้ำตกโตนตก และน้ำตกพ่าน โดยเฉพาะน้ำตกโตนเตะ น้ำตกที่สูงกว่า 320 เมตร และปรากฏชื่อในทำเนียบน้ำตก1 ใน 100ของโลก ความมหัศจรรย์ยังมีอีกมากมาย รอให้คุณไปค้นหาและสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเอง